ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะถอยออกไปนะเพื่อนๆ แต่ดูลักษณะแล้วตอนนี้ เรือน่าจะ พื้นที่มันน่าจะ เพียงพอแล้วฮะ นำร่องข้างบนเลย ให้ กลับลำตรง กลางร่องน้ำเลยนะครับ สำหรับลำนี้ โอ้ควันขโมงโฉงเฉงเลยฮะ ข้างหลังก็มีเรือ ทำอยู่นะครับ ท้ายก็ดึงฮะ ส่วนตอนหัวก็ช่วยดันครับ ก็จะเจอแบบนี้บ่อยๆเลยนะครับ ดูลูกเรือครับ นิดเดียวนะครับ ตัวนิดเดียวเลย อยู่บนเรือนะครับ เพราะว่าเรือมันมีขนาดที่ใหญ่ แบบนี้ก็ พยายามดันฮะ ส่วน ลำโน้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ดึงนะครับ ดึงท้ายช่วยอยู่ นี่ครับ